นี่กำลังเสร็จนะครับกำลังเสร็จกองนี้กองแรก กองแรกก็กินข้าวก่อน กินข้าวก่อน ต่อไปก็เอา กองนั้นต่อ
อะไรเพิ่นสิ เพิ่นสิเอากองใดแหน่
ดูผลงานครับ ผลงานครับผลงาน อันนี้ปลาอะไรครับปลาขาวใช่ไหมครับ นี่ปลาตองกายนะครับ ปลาตองกายครับปลาตอง ส่วนตัวนี้จะเป็นปลาตองธรรมดาบ้านเรานะใช่ไหม นี่ปลาตองบ้านเรา ตองปลาตอง โอ้ส่วนนี้ ได้มาตัวหนึ่งเบอเริ่มเลยครับ ไอช่อน ได้ไอช่อนมาตัวหนึ่ง โอ้โหสวยงามมากไอช่อน ที่เหลือก็มีแต่ เนี่ยปลากาครับ ปลากานี่จะเยอะมากเลยเอาไปต้ม ปลาสูตร นี่ก็ ปลาบูปลาบู บูปลาบูพีไอ มีอะไรอีกมั้ง มีอะไรอีกมั้ง อันนี้ อันนี้ชะโด ชะโด ชะโด ชะโดโดนโดนคาบ โอ้โดนกัด ชะโดโดนกัดตายเลยโอ้ชะโดเนี่ย ใจสอมากชะโด จบรายงาน